I know there's something in the wake of your smile.
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผม เอส เอ็ม Summer Fun อีกแล้วนะครับ แล้วตอนนี้เราอยู่ในเกม Minecraft นะครับ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม ซึ่งผมได้ทำเป็นภาคไทยนะครับ ก็ skin ในการเล่นออนไลน์ของผมจะเป็น skin นี้นะครับ skin ที่หาเจอยากมาก ผมชอบ skin นี้นะครับ ผมว่ามัน ผมว่ามันแบบ ยังไงอะผมว่ามัน เออ เออ ช่างมันเถอะ มา มันอาจจะแหลกไปเยอะเลยนะครับ มันไม่นิดหรอกครับ มันเยอะมาก นี่นะครับ เอ้าเฮ้ย นี่นะครับ โอ้นายนายนาย เออลืมบอกไปนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเซิร์ฟ เอ่อ เอส จี นะครับ นี่คือวิธีการหาเพื่อนที่แท้จริง นี่ เราจะชิงที่หนึ่งนะครับ เราจะเอาที่หนึ่งกลับมาให้ได้นะครับ ก็ มันน่าจะนานมาก เดี๋ยวผมขอตัดต่อนะครับ ก็ใกล้แล้วนะครับ <coughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกนานอยู่มั้ง นี่นะครับ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งเราวิ่งครับ เอานี่ โอ้เอาแล้วเอาโอ้แหลกมากแหลกมาก โอ้โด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  โดเอาเราไม่โดแล้วครับ เราจะไม่โดแล้วนะครับว่ามัน คงจะไม่มี โอ้โอ้ my god เราจะไม่ใส่ชุดเกราะนะครับ ไปแล้วครับ เราวิ่งนะครับ วิ่งวิ่งเลย ใช้นี่แหละไปตีเขา ขุดได้ไหมวะ ควย โอ้โหแหลกมากเลยนะครับแหลกมากเลยนะครับ ก็ต้องขออภัยด้วย เป็นอย่างสูงส่งนะครับ ตอนนี้เราจะ ทำการไปตีเขาก่อนนะครับ แล้วพอเราตีเขาเสร็จเราก็วิ่งหนีไปนะครับ พอวิ่งหนีเสร็จนะครับ แล้วก็จะถอดชุดเกราะออกนะครับ แล้วก็มันวิ่งผ่านไปได้ไงครับ นี่โอ้ย จัมโบ๊ะเลย อ้าว นี่ นี่นะครับไปแล้วครับ เราเจอเขาแล้วครับ เราคือเสือดักซุ่ม มีใครลอยหลังกูวะ ไม่มีเนาะ ไปแล้วไปไหนแล้วน้องสาว <coughs> แบบนี้ ปัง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 
Good job. Ready for the next round.
นี่เขาเล่นแบบ
Are you recording,
ซูเปอร์ไซย่าเลยนะครับ ตีไปแล้ว อย่าลืมวิ่งสิ
Oh my god!
อย่าลืมวิ่งสิ
Oh my god! Oh my god! Oh my god! That was
มันไม่ไป
disgusting! That was disgusting!
โอ้โหเกมเมอร์ด้วย ชื่อ channel เขาครับ ชื่ออะไรไม่รู้ครับ เดี๋ยวผมจะไปดูใกล้ๆครับ อะไรเดอะอะไรสักอย่างเนี่ย เดอะ นี่วิ่งเร็วจัง มึงไม่เหนื่อยบ้างหรือ เฮ้ยทำไมขีดเลือดกูไม่ลดวะ ไม่พ้นหรอก มึงยังหนีไม่พ้น ทำอะไรเหรอพวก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  อย่าเพิ่งตีกูสิ กูลืมเปลี่ยนเป้าเฉยๆนะเฉยๆนะเฉยๆนะ นี่ไง ขี้แตกไหมล่ะมึง เฮ้ ไม่มีอะไรให้กูแดกเลย น้องไก่กินก่อน โหเลือด พุ่งปี๊ด นี่นะครับแล้วก็ต่อไปก็จะหาลายต่อไป เราจะ เอาอันดับหนึ่งมาให้ได้เลยนะครับ ตอนนี้เราจะเดินแล้วก็วนรอบๆเดี๋ยวผมจะมาทดสอบการพรางตัวของผมนะครับ ว่ามันเป็นยังไง เอาตรงนี้แล้วกัน ถ้าสมมติผมอยู่อย่างนี้ หวังว่ามันคงจะไม่มาลอยตูดนะ นี่นะครับ ก็เอาอะไรทิ้ง แล้ว <coughs> ก็อะไรทิ้งนะ แบบนี้นะครับ ย่อ ไม่ใช่ นี่นะครับ ดูสิครับ ดูสิครับ ก็คือถ้ามันมันก็ก็ใช้ได้นะครับ ผมก็ถือว่าใช้ได้ สุดยอดนะครับใช้ได้ใช้ได้ มา เราจะไปหาลายต่อไปกัน <coughs> โอ้แม่สาวน้อยโอ้นั่นไงมัน เห็นชื่อมันแล้ว เราจะไม่เข้าใกล้มันโดยเด็ดขาดเพราะว่ามันอาจ ทำให้เราตายได้ โอ้แม่เจ้าโอ้นั่นไงมัน มันกำลังโดดที่โดของเลยโอ้แม่เจ้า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 อู้ดาบไดมอนด์ไปเอามาจากไหนพวกขอหน่อยสิ ขอหน่อยขอหน่อยขอหน่อย ลืมปรับนะครับ ใน ลูกศร นี่ไงการเล็งปิด ไปไหมนะครับ โอ้โหแหลกมากแหลกมาก ก็ท่านก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบก็ อย่าลืม กดไลค์หรือกดซับตาไคร้ให้ผมด้วย นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้าทุยคลิปหน้า บ๊ายบาย